Richnail สวัสดีค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งกันนะคะ นี่สังเกตจากข้างในมันเป็นดำๆเขียวๆ น่าจะเป็นเชื้อราค่ะ แต่ว่าไม่หนักเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีกลิ่น หืม
ไม่ทำ
พามาเฉยๆใช่ไหม
ใช่ น้องสาว
อืม
คือมันไป
ชืบแต่ว่าคนที่แนะนำมาก็คือเป็นเพื่อนใช่ไหมคะ
ทีแรกอะดูใน YouTube ก่อนแล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าเฮ้ยดู
อ๋อ
YouTube แล้วก็มาเจอที่ภูเก็ตก็มีเพื่อนบอกว่าร้านนี้หรือเปล่า
อ่าอ่า
ที่อยู่ใน YouTube เราเคยมาเขาบอกว่า
ค่ะ
ทำแล้วก็หายเลย
อื ม
ตอนนี้เล็บสวยแล้วไม่มาแล้ว
เล็บสวยแล้วไม่มาแล้วเห็นไหมลูกค้าเราหายเลยเห็นไหม มาแว็กขนมาทาสีเจลได้นะคะ <laughs> ช่วงนี้มีบีบีโกอยู่นะ
ค่ะ
หน้าสวยเนียนเลย ตรงนี้เจ็บไหมคะลูกค้า
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะ
ปลายเล็บพี่บิ่นแล้วอะ
ไปหมดแล้วทุกนิ้วอ่ะ ไม่สวยแล้ว นี่แหละเดี๋ยวช่างมาครบพี่ก็จะขอตัวไปทาสีละ ทาสีบ้านนะ
อือฮึ
เดี๋ยวค่อย
จะเคยมาทำนะ
ใช่ เดี๋ยวค่อยทำเล็บทีเดียว เจ็บไหมคะ โอเค ชิวๆนะ อันนี้เป็นหนัง
หรือว่าลูกค้าน่าจะอารมณ์คันๆ
ใช่
มีจะคันคัน
ขออย่างเดียวอย่าเลือด
อืม
ถ้าเลือดพี่จะแคะมองไม่ค่อยเห็น
เดือดไหม
เลือดแล้ว เนี่ยข้างในดำปีเลยเธอ
ลูกค้าแนทกับแก้วค่ะ
เลือดดำ เอ้ย เลือดดำปี ข้างในอ่ะดำปีเลยอ่ะ
อืม เออลูกค้าเป็นอะไรอะคะเลือดดำปีอะ
เลือดดำปี เห็นไหม กล้องเห็นไหม เห็นชัดไหม
อือหือมันต้องโฟกัส
ตรงนี้เจ็บไหมคะลูกค้า คันๆเนาะ โอเค งั้นลุยเลยนะ มันเป็นแบบเศษฝุ่นเศษอะไรอย่างเงี้ยด้วยอ่ะ ที่มันเข้าไปหมักหมมแล้วลูกค้าเอาออกไม่ได้อะนะ เนี่ยมันเป็นไต เล็บตรงนี้หยีขออนุญาตเอาออกเลยนะคะ
เอาออกเลยค่ะตรงนั้นมันคันมากเลยตรง
อืม
ข้างล่างจะบรรยายยังไง
คันๆ เจ็บๆ แน่นๆ เนาะ ยุบยิบยุบยิบ
ใช่
อ๋อนิดนึงนะ
เออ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 
นิดนึงนะนิดนึงนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เจ็บไหมคะ นิดนึงนะคะ โอ้ย หลุด
สีเลือดลูกค้าเข้มจัง
นี่
อืม
อ๋อไม่ใช่สีเลือดก็ปกติกันแหละ
สีเล็บค่ะ
แต่นี่สีเล็บมันด
สีเล็บลูกค้าดำ อันนี้
อืม
มันดำจนถึงโคนข้างในเลยค่ะลูกค้า ชัดอยู่เนาะ แต่มันยังไม่หมด <laughs> ลูกค้าถอนหายใจแล้ว
อืม
มันยังไม่หมด เดี๋ยวขอแค่อีกนิดนึง เดี๋ยวให้ช่างปิดด้วยอะคริลิกตรงนี้ อ่าเสียงโทรศัพท์ร้านค่ะ <laughs> ไม่มีคนรับเหรอ
เออ ดีนักยุ่ง รับให้แล้ว ลิดเมลสวัสดีค่ะ อ่ะไม่เยอะค่ะ <coughs> ได้ค่ะได้ค่ะห้านาทีก็ได้ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ ค่ะค่ะดีค่ะ
ใครอ่ะ
พี่ปู่ แต่จำไม่ได้ว่าปู่ไหน
อ๋อที่เคย ที่เคยอ้วนนะก็มาผอมไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่น่าใช่น่าจะเป็นพี่ปูนั้น พี่ปูที่พาเพื่อนมา
อืม
ถ้าพี่ปู ปูอากาเซนแก จะทักทายหนิงรุนแรงกว่านี้ บอสมันไม่ชัดหรือว่าหนิงหิวจนตาลายอะบอส
เธออย่าเข้ามาใกล้จนเกินไป <laughs> ถ้าใกล้จนเกินไปอ่ะ มันจะแบบเบอร์เบอร์นิดนึง
อ๋อตกใจเลยคิดว่าหิวจนตาลาย
ตัวนี้เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บนะ แล้วพี่ห่วงเธออะกิ่งเข้าไปกินแล้วพี่ว่า
ใช่ ไม่แน่เขาอาจจะไปเตรียมอะคริลิกมาต่อเล็บก็ได้
อืมใช่เปล่า
พูดถึงนนองค์นั้นเมื่อกี้เห็นแอบเห็นรูโบโบอยู่
ตรงเนี้ยอีกชิ้นหนึ่งลูกค้า สู้ๆอีกชิ้นเดียวค่ะ หนังอย่างเดียวเลย เอานั่งดีๆก่อน
เอ้ยหนิงนั่งด้วย ไม่ใช่
ตรงนี้นะอีกชิ้นเดียวเท่านั้น หนังเหนียวแบบเมื่อวานเลยอะ ไปเตรียมอะคริลิกมาเลยค่ะ
ไม่ไม่ขัดเท้าก่อน
อ๋ออ๋อพี่ลืม
ทำไม
เหนียวมากเลยอะ กิ่งใจเย็นๆนะ กิ่งใจเย็นๆนะ
ค่ะไม่ค่ะกิ่งให้กำลังใจบอสค่ะ
ลูกค้าทนนิดนึงนะคะ
บอสบอกบอสหรือเปล่า
นิดนึงนะคะลูกค้านิดนึงนะ
ลูกค้าสลบไปแล้วค่ะบอส ไม่มีการตอบรับ
นิดนึงนะคะ
ลูกค้าสู้ตายค่ะ บอสสู้
นิดนึงนะคะ ลึกมาก
มันคืออะไรอ่ะ
หนังค่ะ
สู้ๆค่ะ มันลึกด้วยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เหนียวด้วย นั่นไงขึ้นมาแล้ว นี่ไงขึ้นมาแล้ว เอาละค่ะ
อืมอืม
โอ้ยเหงื่อตก
พัดลมไหมคะ
ร้อนร้อน
ให้ให้ให้ใคร
ให้บอส
อ๋อ
ร้อนร้อนร้อน
เป็นห่วงลูกค้าบ้างปะ
ร้อนร้อนร้อนเย้ นี่เห็นไหมนิ่มไปเลย
ใช่
นี่มันอุดอยู่นี่ ไม่ดีเลยเด็กไม่ดี
ก้อนประวัติศาสตร์
<laughs> รอบเนี้ยเกลี้ยงเลย โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บคันๆพอทนได้นะ
ใช่
แล้วก็เจ็บตอน
เช็ด
เช็ด
ตอนเช็ด
<laughs> โอเคหยีจะปรับปรุงเรื่องการเช็ดค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ